วาทปาฏิโมกข์แก่พระสงฆ์สาวก 1,250 องค์กันที่มาประชุมกันโดยแน่นมากมาย
คนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่
เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง
2เหรียญ 1ถ้วย
เป็นวันที่พระสงฆ์มาประชุมกัน
5 ถ้วย 8 เหรียญคิงไม้เท้าช่วงนี้ครับยังมีความว้าวุ่น
เป็นพระอรหันต์ขีณาสพทั้งนั้นเลย ที่มาประชุมกัน
ในเรื่องของการงานอิทธิพลของ 5 ถ้วย
นั้นย้อนหลังไปในครั้งพุทธกาล
2 เหรียญ การติดต่อซื้อขายจะทำอะไรใช้ความใจเย็นใช้ความรอบคอบ
ก่อน นะฮะ 500 กว่าปีมาแล้วครั้งพุทธกาลคือครั้งที่พระ
อย่ารีบร้อนนะครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในพระชนชีพอยู่
เพราะว่าการรีบร้อนมันจะทำให้ วิตกกังวลแต่อาจารย์บอกได้เลย
พร้อมกันณวัดเวฬุวันซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา
ช้าช้าได้พาเล่นงานนะครับ
เมืองราชคฤห์
8เหรียญคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนมีความสามารถอิทธิพลของคิงไม้เท้า
นะ ที่พระเจ้าพิมพิสาร พระมหากษัตริย์
การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะประสบความสำเร็จติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยน
ใน เมืองราชคฤห์นั้น
ได้ดีเพียงแต่อย่ารีบร้อน
เป็นพระมหากษัตริย์ปกครอง
โดยเฉพาะธุรกรรมทางด้านธนาคาร
ชาวเมืองราชคฤห์ก็ได้ถวายแผ่นดิน
ช่วงนี้มันเป็นวันหยุด
ที่สวนเวฬุวันสวนไผ่นั้นเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา
ยาว เรียกว่ามีวันชดเชยเพราะฉะนั้นธนาคารอาจจะต้อง ได้รับคำตอบใครบางคนอาจจะ
เมื่อมีวัดแห่งแรกเกิดขึ้นณ
ทรมานใจแต่บอกเลยว่าเลี่ยงเลี้ยงใจเย็นๆจะได้ดี
ที่สวนไผ่ เวฬุวันตรงนั้นแล้ว ถึงเวลาปุ๊บเดือน
มีโชคมีลาภดวงดีกับเลขบัญชี
3 เป็นวันที่ชาวฮินดูชาวพราหมณ์
รหัส ATM ให้โชคเพราะฉะนั้นใครดูนะครับ
ก็มาระลึกนึกถึงของการ
เลขที่บัญชี
ไหว้พระจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญเดือนสาม
นะครับหรือรหัส ATM สลับไปสลับมาจะประสบความสำเร็จ
พระสงฆ์สาวกพระอรหันตขีณาสพทั้งหมดทั้งมวลที่ได้รับการอุปสมบทจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยวิธีเรียนภิกขุปสัมปทา
ในเรื่องของความรักครับในช่วงนี้ยังกังวลใจห่วงใย อนาคตของลูกหลานคนในบ้านคนในครอบครัว แต่อาจารย์บอกได้เลยว่า
ก็ตั้งใจที่จะเข้ามาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อย่ากังวล ทำให้ดีที่สุด คุณจะได้อภิชาตบุตรหรือว่าข่าวดีในลูกของลูกหลานการเรียนการศึกษาจะได้ดีครับเพราะว่ามีอิทธิพลของคิงไม้เท้า
จึงมาพร้อมเพรียงกันณวัดเวฬุวันสวนไผ่ วัดแห่งแรกในทางพระพุทธศาสนา เมื่อพระสงฆ์ประชุมกัน
ชัยชนะการศึกษาเป็นสิ่งที่ดีการสอบการเรียน
โดยไม่นัดหมายจำนวนถึง
การศึกษาต่อจะสมหวังนะครับเรื่องของคนโสดครับ
1,250 องค์ พระพุทธองค์ก็จึงได้ตรัสโอวาทปาฏิโมกข์
จะพบรักกับพ่อม่ายแม่ม่ายคนมีตำหนิหรือว่าคนที่เคยมีปัญหากันมาแล้ว
หัวใจสำคัญในโอวาทปาฏิโมกข์นั้นตามคำภาษาบาลีว่า
จะเข้ามาในชีวิตช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนเป็นความผูกพัน
สัพพะปาปัสสะอักรนังกุศลสูปสัมปทา
ยิ่งวันนี้เป็น วันสำคัญไปเวียนเทียนพากันไปทำบุญ
สติจาปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง
จะมีความสุขในเรื่องของความรักธรรมะ
ก็คือละ ความชั่วทำความดี
เรื่องของสุขภาพระวังไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
และทำจิตใจให้ผ่องใส
5 ถ้วยให้เกี่ยวข้องกับจุกเสียดกระเพาะ
โดยเฉพาะการทำจิตใจให้ผ่องใสนั้นมีหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเท่านั้น
หรือมีปัญหาในเรื่องของกรดไหลย้อนความดัน วิงเวียนศีรษะ เพราะฉะนั้นใครที่อายุมากๆต้องใจเย็นๆ
ไม่มีอยู่ในศาสนาอื่น
อย่ารีบร้อนการกินการทานค่อยๆเคี้ยวสักนิดหนึ่งแล้วจะดีท้องอืดท้องเฟ้อกด
ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี นะ ละความชั่วทำความดีเหมือนกัน
เลอเปรี้ยว
แต่พระพุทธศาสนาสุดยอดประเสริฐก็คือที่จะ
นะครับเลอเหม็นเปรี้ยวนี่สิ่งต่างๆสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกาะเป็นแก๊ส
ทำจิตใจให้ผ่องใส ตรงนี้สำคัญที่สุดเลย
เป็นอะไรอยู่ในกระเพาะ เพราะฉะนั้นต้องเอาใจใส่ทานช้าๆ
เอาละในรอบที่สองนี้ก็ขอให้น้องๆหนูๆทั้งหมด7คนด้วยกัน
นะครับ